บรรทุกของขนของได้นั่งได้ครับ Fortuner ครับรถขายดีอันดับหนึ่งฮะตัวนี้ครับราคาดีมาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนสองพันโล ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดินทางเข้ามาแล้วเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลฮะดูครับ โครงสร้างบอดี้ด้านหน้าห้องเครื่องเดิมๆ รถยังไม่ทันล้างเห็นไหมครับ นี่คือคราบฝุ่นเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีขยับ สติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดยังอยู่ครบแผ่นเพจเดิมๆฮะนี่ครับ นี่คือรถสภาพเพิ่งเดินทางเข้ามาจอดนะฮะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเก็บงานให้ทุกอย่างครับ มาดูที่ด้านหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ตรงนี้ แอล อี ดี สปอตไลท์ตัดหมอกมีให้ครบครับ ไปดูที่ล้อแม็กครับ ล้ออัลลอยเดิมจากโรงงาน ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ๆ ใช้กันยาวๆครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะฮะ ชุดแต่งด้านข้างครับ มีบันไดข้างนะครับ แล้วก็ราวแหลกหลังคานะครับไปมาดูที่ภายในครับ เบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ พวงมาลัยมัลติเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ เลขไมล์หนึ่งแสนสองพันโลครับตัวนี้ครับวิทยุ front เดิมเกียร์ออโต้นะครับ ปุ่ม push start กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ มาดูที่เบาะแถวกลางครับ พักแขนตรงกลางมีให้วางแก้วน้ำขวดน้ำได้หมดนะครับนี่ครับแอร์ออโต้หลังคานะครับพรมกระดุมเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ มาต่อที่ด้านท้ายครับ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เซ็นเซอร์ในตัวกล้องมองถอยหลังฝาท้ายไฟฟ้าครับ นี่ครับ ปิดเปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ฮะ นี่ครับ มาไปดูที่ด้านท้ายครับ เบาะแถวสามสามารถพับข้างได้แบบนี้ฮะนี่ครับ ชุดแต่งเป็นพรมกระดุมนะครับ บรรทุกของขนของได้นั่งได้ครับ Fortuner ครับรถขายดีอันดับหนึ่งฮะตัวนี้ครับ ราคาดีมาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน โล เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แพนด้าสปีดศรีนครินทร์